อันทางนี้ก็สิเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ของอนามัยบ้านเฮาเด้อจ้านี่ อันนี้มีใบกะเพรานำเด้อค่ะนี่ ใบกะเพราก็มีนะคะ นอกจากมีใบกะเพราแล้ว ก็สิมีผักอีเลิศนะคะ ผักอีเลิศหรือชาพลูเด้อ ชาพลูหรือผักอีเลิศนี่เด้อนี่ ต้นชาพลูหรือผักอีเลิศก็มีเด้อจ้ะ ค่ะ ใบกะเพราก็มีแล้วนะคะ บักพริกเฮาก็มีเด้อจ้ะ นี่ บักพริกปลูกอยู่อนามัยเด้อจ้ะนี่ ปลูกอยู่หลังอนามัยเด้อค่ะ เป็นผักสวนครัวของอนามัยเฮาเองนะคะ เบิ่งแหน่ค่ะ บักพริกปลอดสารเฮาดกอยู่เด้อค่ะ บักพริกปลอดสารพิษเฮาก็มีนะค่ะ บักพริกก็มี บักนาวก็มีนะคะ เพิ่นบ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อ อยู่อนามัยก็ได้ ปลูกไว้หมดค่ะ เบิ่งดูผักอีเลิศก็หลายอยู่เด้อค่ะ ชาพลู ผักอีเลิศเด้อจ้ะนี่ ว่าน่ะ ต้นชาพลูผักอีเลิศก็มีนะคะ